ครับน้องๆที่อยากได้โชคเก้าชั้นที่เป็นเมล็ดนะครับ แล้วแบบเฮ้ยพี่เล่มีแบบเป็นต้นแบบให้เห็นเลยไหมอย่างเงี้ย เออแบบเลือกลายได้เลยมีไหมมีครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับ ออกมาเป็น ต้นให้เห็นเห็นเห็นลายด้วยอะถ้าไซส์อย่างเงี้ยครับเขาก็ซื้อขายกันประมาณต้นละสองถึงสามร้อยนะฮะ ซึ่งมันก็พอๆกับราคาเมล็ดที่เราได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมล็ดแล้วกันอะพี่เลตีประมาณนั้น ปัญหามันมีอยู่ข้อเดียวครับ คือไม้ไซส์นี้เนี่ย โอกาสไปถึง คุณลูกค้าแล้ว โอกาสรอดเนี่ยมันใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ แบบเนี้ย คัดให้เลยแบบใบออกชมพูเรื่อยๆแบบเนี้ยครับ สวยเลย ไม่ต้องไปลุ้นเลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี ติดอยู่ข้อเดียว โอกาสรอดน้อยมาก เหตุผลเพราะว่าระหว่างการจัดส่งเนี่ยความร้อนหรือว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นอุปสรรคกับไม้เล็กครับเนี่ย เออถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเลี้ยงยาวๆเลยอย่างนี้ได้ครับ หรืออย่างมาซื้อเอ่อมาซื้อที่บ้านเอ่อหรือสวนเนี้ยแล้วเราทนุ โอเคต่อนะครับโอ้โหพี่เลเมามันกับการทำคลิปมากๆเลยเนี่ยทุกครั้งเลยเวลาทำคลิปเนี่ยแบตก็ใกล้หมด เมื่อกี้แบบโอ้โหกำลังคุยคุยเพลินๆแบตหมดเฉยเลยครับ มารันต่อนะครับ ไม้เล็กซื้อขายได้ครับ อ่านี่เลยพี่เล เอฟมาต้นนี้หกร้อยบาทนี่ครับ ไซส์แค่เนี้ย ถามว่าทำไมถึงกล้าก็เหตุผลให้ไปแล้วครับหนึ่งแหละมันสวยสองไม้ที่สวนเราไม่มีแบบนี้นะครับ มันไม่มีแบบนี้ ต้นนี้แม่ดำเนาะแล้วก็เป็น อันนี้คือข้อมูลเชิงลึกอะเนาะหนึ่งแหละรู้จักกับเจ้าของที่เขาขายเงี้ยแล้วก็ด้วยความน่าเชื่อถือที่เราพูดคุยกันตลอดเวลาเนี่ยก็คือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ของเขานี่คือแดงสวยเลย ดังนั้นหกร้อยบาทพี่พี่เลยยอมเสี่ยงครับ ยอมเสี่ยงเลย ดังนั้น หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยโอเคพี่เลผมก็สั่งนะ ผมก็สั่งมาถึงบ้านก็อยู่รอดปลอดภัยใช่ครับ อันนั้นคือคือเคสที่รอด แต่เคสที่ไม่รอดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาถึงบ้านเราแกะมาแล้วเขาตายนะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ คือแกะแบบนี้แหละอะมาอยู่กับบ้านเรา บางคนอยู่ได้สองอาทิตย์ครับ บางคนอยู่ได้เต็มที่บางคนหนึ่งเดือน เอ๊ะทำไมไม้เริ่มโทรมเริ่มดับไปอย่างเงี้ย นี่ครับพี่เลบางทีก็หาคำตอบไม่ได้ แต่เวลาเราประเมินเนี่ย มักจะประเมินว่า อ๋อ ไม้เล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้ เวลาจัดส่งเนี่ย ความร้อนหรือการขนส่งที่อยู่ในกล่องในตู้ไปรษณีย์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่าบางทีการจัดส่งเนี่ยก็มาหลากหลายบริษัทเอกชน นั่นแหละมันมีการบอบช้ำ ดังนั้นเวลาพี่เลแนะนำก็ซื้อไม้แบบใหญ่หรือโตกว่านี้ไปเลยนะครับ หรือถ้าไม้เล็กๆแบบนี้ไปรับเอาไปประคบประหงมไปขนส่งเองนะครับ กับอีกวิธีสุดท้ายก็คือเสี่ยงนั่นแหละครับ ดังนั้นสรุปไม้เล็กซื้อได้ครับ ซื้อได้ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงเรื่องเอ่อ รอดหรือไม่รอดในระหว่างที่เรามาเลี้ยงเองเนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้พี่เล็กเลยอยากทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆน้องๆเอาไว้ตัดสินใจว่า ไม้เล็กซื้อได้ แต่ต้องยอมรับสภาพความเสี่ยงเยอะๆ เราจะได้ ไม่มีความคาดหวังที่สูงจนจนเกินไปแล้วก็มาผิดหวังนะครับ ประมาณนี้ครับผม